ชีวิตเมียเช่า ขอกราบขอบพระคุณ มหาวิทยาลัยราชภัฏเลย เจ้าของผลงานคุณจตุรงค์ คนึงนึก และคุณนฤเบศ เพียราช เป็นอย่างสูงที่ได้ให้เกียรตินำชุดการแสดงชุดนี้ มาขึ้นโชว์ในเวทีคอนเสิร์ตบัวริมบึงรุ่งลำเพลินครับ
ตา เว้นโตคำคอย สาวมาคอยรอท่าพี่ แต่งตัวงามป่านนี้ บัดใดพี่สิมา เลี้ยวไปพุ่นไปพี่ มีสิลีบ่มีภัย พี่รูปหล่อจีไอเอ ไปอยู่ใส่ บ่หาน้อง ไปอยู่ใส่ บ่หา น้องเออ โอ้ยเด้ชังจากเก่ากำเมืองอุดรวันเก่าจากเก่ากำเมืองอุดรวันเก่ามีเรื่องเล่าเมียเช่ามาเล่าให้ฟังแต่ก่อนครั้งยุคทหารจีไอเข้ามาในเมืองไทย 2500 สาวนางน้อยเป็นสาวขึ้นใหม่สาวนางน้อยเป็นสาวขึ้นใหม่มาทำงานขับในคอยท่าพี่ชายมาลอกขายบริการให้พี่เชิญฉันมาทางพี่มาเต้นใส่กลองติงน้องติงตังติงน้องติงน้องติงตังติงน้องเสียงกลองมาจ้างแจงเคนติงเน งติงตังติงแนงติงแนงติงตังติงแนงเสียงเพลงบรรเลงจับใจแล้วผู้บ่าวที่ไอและยิ้มให้บางเด้อ คอยแต่เกอระเบิดเจอหาไผคอยแต่เกอระเบิดเจอหาไผมาหาสาวหัวไข่ให้แวมาหาน้องมาฟังร้องมาหานางแน่พี่มาฟังร้องมาหานางแน่พี่ให้พี่มาทางพี่ถ้าอายุดี เย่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 
ฮิยาฮิยา
บ่แม่นลิเกน้องเป็นเมียชาวเด้อพี่แต่งตัวงามๆมาคอยถ่ายวันนี้
ฮิยา
บัดได้พี่สิมาห่วงน้อง น้องยืนรอพี่ชายทำโตลมหนาวเสียงกลองยาวลำเพลินกลองมา เขาเต้นรำกันแสนเฮฮา เปลี่ยวราเงาใจ โอ้ฮะโอ้ฮะโอละนอ สิมีบ่นอสิมีบ่นอชายใด น้องยังรอพี่อยู่เด้อมิสเตอร์จีไอ มาพาน้องไปเที่ยวในวันนี้ โอ้พี่ชายหนุ่มจีไอยอดรักขอบใจนักที่พี่โทร มาควงนั่งนองพร้อมกับเงินตราแม่นบ่จากดอลลาร์ก็พอได้มีกิน การศึกษาน้องนี้ก็ต่ำต้อยทางเลือกก็น้อยมากมีด้วยหนี้สินจึงตัดสินใจจากบ้านโบยบินมาทำมาหากินอยู่ที่เมืองอุดร เสียงคนลือกแลงเศร้าว่าน้องเป็นเมียเขาพวกทหารฝรั่งก็แล้วแต่เขาเขานี่มีสตังเขาบ่ฮู้อิหยังก็พากันเว้าไป หันมาฟังตัวฉันสิมาเล่าที่ฉันเป็นเมียเช่ามาด้วยความจำใจย้อนความลำบากข้าวปลามันแพงหลายสิให้เหตุจังใดพ่อแม่เพิ่นท่าอยู่
เอ๊ะ จบ
ตำรวจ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 
เดี๋ยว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 หยุดหยุดหยุด
ตำรวจตำรวจตำรวจ โอ้ย
หยุด
หนูบ่ได้มาขายโตได้ค่ะ
อย่าจับหลาทอ อย่าจับหลา
ไม่ไล่ไม่ไล่ มึงพากลับมาเป็นกะลีน้อยแต่ฮะ
หลา บอมาดื่มมาดิ่งซื่อๆ
บอแมนค่ะเราแค่มาดื่มมาดริง
มาดื่มมาดริง
ไม่ใช่ไม่ใช่ให้ข้อมูลเป็นเจ้าหน้าที่ให้ข้อมูลเท็จไม่ไล่ไม่ไล่
อย่าจับหลาทอหลายังบ่ได้จักปอกอยู่
ต้องพิสูจน์หลักฐาน
เฮ็ดจังไดล่ะพี่สุรัก
ต้องพิมพ์ลายนิ้วมือ
เฮ็ดจังได๋อีกเนาะ
มาพิมพ์ลายนิ้วมือ
พิมพ์จังไดล่ะเดี๋ยวเมื่อ
เอามือมาเอามือมา เอาทั้ง5 นิ้วเลยพิมพ์พร้อมกัน อ้าวประทับตาอย่างแรงเร็วสัก แม่
นี่
ปืนกูหักคอหลอนเลย ได้แล้วลายนิ้วมือ
ได้ละบ่
เถือกโคยตำรวจ ไป
บ่เอาอีกจักนิ้วบ่เหลือนิ้วอีนี่นี่ เหลือนิ้วอีนี่
บ่กล้าจับเพิ่นเฒ่าโพด
ไป บ่ได้ มันต้องพิสูจน์
พิสูจน์หยังอีก
ต้องมีการตรวจเงา คือชิงคืน
หนูเหี่ยวออกซะ
ว้าย
ก็บอกคือ
เหี่ยวออกซะว่าหั่นนี่มันเหมือดแล้ว
เงาละติ
เหี่ยวแล้วจ้า
ถ้างั้นคุณถูกจับกุมทั้งสองคน
เฮ็ดจังไดล่ะบาด
อายุยังไม่ถึง18 ปีมาขายตัวไม่ไล่ไปเข้าห้องกูฉี่
สีหยัง
ฉี่
สีหยัง
สิหยัง
ฉี่จับกุม
โอ้ย
ไปเลย
ว่าแม่สิถือกไหม
เว้นวรรคได้เฮียมาก
กูจะนำมึงภาพสองเลย
ว่าแม่สิถือก